ต้องมีอนุญาตครอบครองนะครับ ผู้ใดไม่มีอนุญาตครอบครองนะ ถือว่าผิดกฎหมาย นะโดนจับนะครับต้องระวังนะ วันนี้บ่าวลุปนะครับพาเพื่อนๆมานะครับ มาดูวิธีการขออนุญาตครอบครองเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ หรือว่าเครื่องเลื่อยบ้านเรานั่นเองนะ และตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว เดี๋ยวบ่าวลุปคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ไปดูเอกสารก่อนว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรหรือว่า จะต้องทำยังไง เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เอาละครับ เมื่อกี้นะครับบ่าวลุปก็ได้ทำการเข้าไปนะครับกรอกเอกสารใบลอซอหนึ่งนะครับ เป็นใบคำร้องขออนุญาต ครอบครอง เลื่อยยนต์นะครับนะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ได้ทำเอกสารเพื่อส่งไปขอพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ที่สำนักงานตำรวจภูธรภาค 9นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ ตอนนี้รอเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ เอกสารที่ใช้ในการขออนุญาตนะครับ ก็จะมีถ่ายเอกสารบัตรประชาชนนะครับสองฉบับ แล้วก็เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสองฉบับ แล้วก็เขียน ใบลอซอหนึ่งหรือใบคำร้องขออนุญาตนั้นครับ สองใบนะครับ หนึ่งฉบับมีสองใบ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บหลักฐานไปแล้วจะ เดี๋ยวทำเอกสารไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับรอสักครู่นะครับ แต่เดี๋ยวบ่าวลุปจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเลื่อยยนต์ที่เราจะสามารถครอบครองได้นั้นตามกฎหมายนะครับพรบของป่าไม้แล้วนะครับ ต้องมีอนุญาตนะครอบครองเลื่อยยนต์ตั้งแต่เลื่อยที่มีแรงม้า 1 แรงม้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีแผ่นบังคับโซ่ 12 นิ้วขึ้นไป จะต้องมีอนุญาตครอบครองนะครับนะผู้ใดไม่มีอนุญาตครอบครองนะถือว่าผิดกฎหมายนะครับนะโดนจับนะครับต้องระวังนะใครที่ใช้เลื่อยอาจจะประกอบอาชีพหรือใช้เป็นส่วนตัวนะครับ ก็มาขออนุญาตไว้จะได้สะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนคนที่บอกว่านะครับเอ๊ะอยากจะมีเลื่อยไว้ใช้งานตัดแต่งกิ่งไม้ข้างบ้านหรือว่าในสวนนะครับ ก็ให้ใช้แผ่นบังคับโซ่หรือว่าบาร์นะครับ ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ก็คือต่ำกว่า 12 นิ้วลงมานะครับ หรือว่าใช้เครื่องที่มันมีกำลังเครื่องนะต่ำกว่า 1 แรงม้าลงมา ก็สามารถใช้ได้ไม่ต้องขออนุญาต เพราะว่าเราถือเป็นอุปกรณ์ตัดไม้นะใช้สำหรับ การเกษตรกรรมนะนั่นเอง <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเครื่องเล็กๆใช้งานได้ แต่เครื่องใหญ่จะต้องมีใบอนุญาตนะครับ เพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็รอสักครู่หนึ่งเราก็จะได้นี่ครับ เอกสารฉบับนี้นะครับ เป็นเอกสาร ขอความร่วมมือสอบประวัติลายนิ้วมือ นี่นะครับชื่อของบ่าวลุปเองนะครับ ก็ไปที่ผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานภาค 9นะครับเดี๋ยวบ่าวลุปต้องเดินทางนะครับห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 70 กิโลเมตร <laughs> ไม่น้อยนะครับ ไปเจอกันที่ภาค 9นะครับ สำนักงานกรมของทรัพยากรนะครับ ประมาณ 60 หรือ 70 กิโลนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ตั้งกิโลมานะครับ ไป ถึงแล้วนะครับถึงนี้นะครับ เดี๋ยวไปปั๊มลายนิ้วมือกันครับ อ้าวเพื่อนๆครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มาพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ แต่ห้ามผิดพลาดนิดหนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ การพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับทันสมัยนะเขาจะให้พิมพ์ด้วยระบบการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะต้องนิ้วดำนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนิ้วดำนะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านะรอประมาณ 15 วันอ่ะ นะครับ หลังจากนี้ 15 วัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะรอกันนะว่าเราจะได้หรือเปล่า 15 วันนะครับ ก็คือเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ ว่าจะต้องใช้เวลาสักกี่วันเราถึงจะนะขออนุญาตเสร็จสิ้นนะครับนี่ครับ มาพิมพ์ลายนิ้วมือก็มีค่าธรรมเนียมนะแล้วก็100 บาทครับ นะโอเค เดี๋ยวเรา เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะ รอรับโทรศัพท์นะครับ ที่ทางสำนักงานทรัพยากรนะครับ จะโทรมาบอกว่า ตอนนี้ เราตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วตรวจสอบประวัติเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้ก็คงจะออกได้ใบรอส2นะครับ นะรอใบรอส2รอเขาโทรมาโอเค เราดูนะครับว่ากี่วัน